สวัสดีครับ เราเจอกันใน พับจี เอ้ยไม่ใช่ ทุย สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Free Fire นะครับ เรา มาปล่อยแสงลำอุลตร้าทุยไม่ใช่ เฮ้ย ขึ้นจอด้วยอ่ะ โห ทำไมชื่อเราขึ้นจอวะ มันขึ้นไปได้ไงอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่โดดกันดีกว่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอ้ลงไหนดีอ่ะ ลงตรงกลางดีกว่ามั้ง เอาตรงกลางๆหน่อย ตรงนี้แล้วกัน โอเค เราก็จะกระโดด ลงไป สามสองหนึ่งกระโดดแล้ว ไปเลย โอ้พี่เพิ่งออกมาจากคุกเลยน้อง พี่ต้องการที่จะ สังหารโหดคนแถวนี้ ใครต้องการ เข้ามาเลย เฮ้ย โดดตรงไหนวะมีคนไหมเนี่ยแถวเนี้ย แถวนี้ดีกว่า คนเยอะไหม ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆไปแล้วจ้า โอ้กระโดดมาเงียบกริบเลย จากหูอื้อๆเสียงลม เฮ้ย เฮ้ยมีเสียงคน เฮ้ย ปืนปืนเร็วๆ เฮ้ย ไหนวะ เฮ้ย มันวิ่งไปไหนข้างบน เอาเอาของมาก่อนเร็ว เอา กระเป๋าไปไหนละเจ๊ อ๋อโอเค นี่ก็ได้ รีบแล้วเดี๋ยวเจอสิถ้า ไหนล่ะ ยิงกันโป้งปังเมื่อกี้เสียงไปไหนละ เฮ้ย เปลี่ยนเอาของมาก่อนเฮ้ยได้กระเป๋าแล้ว อยู่ไหนวะ ไปไหนกันละ เฮ้ย ฮึบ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 กระสุน เอากระสุนมาด้วย ฟอร์มัดฟอร์มัดฟอร์มัด ไปไหนกันแล้วล่ะ ยิงเสร็จเฮ้ย โอ้เกือบแล้ว พันก่อนเติมยาก่อน เติมยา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  มีอะไรอยู่นี้ อะไรอ่ะ เอ็ม โฟร์ เหรอ อะไร ไม่ได้ เอ็ม โฟร์ ไปเอาของกัน ทุบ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 โอ้ยหมูเก็บ เฮ้ย ใครขับรถเปล่า ตกใจคิดว่าใครขับรถ เอาสุดมาเยอะๆไม่แถวนี้มีแต่ฟาร์มัสเนี่ย เปลี่ยนเอา อันนี้มา โอ้ เฮ้ย อะไรวะ เอ็ม ไฟ โอ้ โอ้ นี่มันยิงเร็วกว่าวะ แต่ไอ้นั่นมันทำอะไรวะ ยิงได้ปะวะ ยิงก็ไม่ได้ บ้าบอบ้าบอ โอ้ย เฮ้ย เอ็ม พี ไฟ ไม่เอาเลยว่ะ เฮ้ย โห ออกไปดิ เก็บมาเผื่อไว้ กระสุนอะไรอ่ะ กระสุน sniper เอาสกามาลองใช้ดูดิ นี่มัน ใช้แล้วมัน ไม่ค่อยคล่อง หรือโฟร์ดีสุดวะ เอาเอาออกไปดิ เอาใช้นั่นแล้วกัน เอาประดับไว้เฉยแหละ ไม่ต้องทำอะไรหรอก เกือบแล้ว อยู่เฉยๆเดี๋ยวก็มีคนมาหาอย่างเงี้ย เอ๊ะทำไมตอนแรกปืนไม่เก็บวะ อัดเหรอ โอเค ศูนย์ ศูนย์ เอช ที คืออะไรวะ กรอก กระสุนอะไร เอ้ย เอามาทำไม เฮ้ยให้ดมยา <laughs> โอ้ลูกซอง อะไรเนี่ย ซี่เหรอ ปืนนี้ไปเอาซี่มา โอเคชอบ ซี่เอา ส่วนนี้ไป เอาเอาไปอีก แล้วก็เอานี่มา เราเน้น เอส เอส เดินมาไม่รู้เรื่องเลย จะรู้เรื่องไงเราแอบ <laughs> พกอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยชอบมันนี้มันเท่ดี โฟร์ เอ็ม ไฟ เอ็กซ์ เหรอ อะไรอีก สโคปสี่ เฮ้ยมัน สโคปสี่ อะไรมันเยอะไปวะ ไอวอลระเบิดแสงไม่ค่อยได้ใช้ มีอะไรอีก กล่องเสริมเกราะ ใช้เลย ก็ สโคปสี่ ขอเปลี่ยน สโคปสี่อยู่แล้ว เฮ้ยใส่ไป พกมาด้วยพกไปเถอะ ไปต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปใกล้ๆเดี๋ยวมันตุ้มตาม มาแล้ว ขอยิงมันทิ้งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมีคนมาตุมตามใส่เรา แลกกันเนี่ยอ๋อไม่ไม่แลกเลย ครบสี่ไม่ใช่หรอวะ นี่คืออะไรอะ ครบสี่ อ๋อ มันครบสี่อยู่แล้ว ต่อไป แล้วก็ใช้กระสุนอะไรของอันเนี้ย โอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็งงง เอาไปก่อน อันนี้ลูกซองเหรอ เก็บของเก็บของ หมวก มันคืออะไรวะต้องลองกับไอ้คนนี้ก่อน ได้อยู่
เมื่อไหร่
ใกล้แล้ว อ๋อมันชาร์จนี่หว่า เฮ้ย อะไรเนี่ยเต็มเลยเนี่ย คืออะไรวะ ไปดีกว่า นู่น ปิ้ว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  เฮ้ยโหรถต้องครึ่งอ่ะ กระสุนหมดโถบัดซบ การ์ดเข้าไป มาชาร์จแล้วนี่ โอ้ยเข้าหัว ปืนเลเซอร์เหรอ มันไม่ค่อยไอ้นี่เลยว่ะปืนเลเซอร์มัน มัน ชาร์จ มันต้องรอชาร์จ ไม่หนำใจเท่าปืน sniper ธรรมดาเลย เฮ้ยปืนนี้ ปืนนี้ ชอบชอบ โคตรรักเองเลย ขอบสี่กระสุนมา ส่วน เอ จี คืออะไรวะ โอเค นี่ scope สี่ก็สบายแล้วปืนเนี้ยกระบอกเดียว ทั้งเกม มาครับวิ่ง ใช้อุซี่ อยู่ในวงอยู่แล้วด้วยวะใช่ปะวะ เออก็อยู่ในวงอยู่แล้ววะ อืมอืมอืม ยิงกับใคร ใครยิงมันวะ ใครยิงมันร่วงวะ ไปเอาของสักหน่อยเอ้ย เอ้ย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  ถือว่าแตกไป โอ้ย ก่อนขอไว้นี่ก่อน ขอวิ่งลงไปข้างล่างก่อน โอ้ยกระเป๋า เปลี่ยน ของก่อน นี่จะมีของเด็ดนั่นไง โหกระเป๋า นี่มันเกาะมันโดนยิงไหมเหรอ อะไร ไอ้บอล เออให้มันรู้ไปดิวะ ปึ๊บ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 มีอะไรอีก มีขนอะไรมาเพียบเลย บ้าบอบ้าบอ เอาทิ้งไป เอา งั้นเลือกของไม่เสร็จวุ่นวายเถอะ เออ ไปไหน ยังเลือกของไม่เสร็จเข้าใจไหมอย่าเสียมารยาท โอเค อยู่ในวงละเรา โอ้ เฮ้ย ใครมันยิงมาวะ โอ้ ไอ้พวกนี้นี่ กระสุนมีน้อยอยู่ ต้องไปหากระสุนเพิ่ม ได้เนี่ย เฮ้ย เอ เอ็ม นี่มา แม่กระสุน เอาไอ้นี่ออกไปเอา sniper มา ไม่ไม่รู้หรอกเอามาทำอะไรแต่เอามาก่อน อ๋อเกาะเต็มแล้ว กระสุนไอ้นี่สิ หาที่กำบังก่อน โอ้ยสังหารเก็บไปแค่สิบเอ็ดคนเอง ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลย ฮึบ มีระเบิดลงด้วยวะ อยู่บนนี้ ยิง sniper โดนไหมเนี่ย เฮ้ยอันนั้นใกล้ๆวะไปนู้นดีกว่า รถเหรอน่ะ มันรถไปอยู่ตรงนั้น รถบ้าอะไรก็ไปอยู่นั้น โว้ว คันเบลเลอร์เลย ศูนย์ อะไรวะมีดบิน ไอ้สีม่วงมันคืออะไรวะ ไปดีกว่า ฮึบฮึบ ฮึบ วิ่งทะลุ วิ่งอะไรกันเนี่ยวิ่งผลัดเลย เฮ้ยวะเจ๋งวะ ได้ได้เงินด้วย โอเค ไปหยิบแล้วนะ โอ้ยยิงขาล้มเลย อย่าเข้ามานะพี่ยิงขาล่วงเลยนะ ยิงขาล้มเลยนะเข้ามาเนี่ย วิ่งไปอัดไป ไหนวะต้องไปทางไหนวะ วิ่งติดอะไรเนี่ย สองคิว เสียงเหมือนมีฝีเท้าคนแถวนี้ เงียบก่อน ไม่งั้นไม่ได้ยินใคร เจอแล้วหนึ่งตัว อืม โอ้ อ่านอนไป ไหนอยู่ตรงไหนกันอีก อยู่ข้างบนแน่เลย อีก เหลือแค่เรากับอีกคนนึง หรือว่ามี sniper วะ เพราะว่า ขึ้นไปบนบ้านดีกว่า เพราะว่าเรา ยิงคนเมื่อกี้ไม่โดน โชอะไรวะน่ะ ปืนอะไรอ่ะ โห ควันขึ้นขโมงเลยอ่ะ เปื้อนขี้มาแน่เลยสีทอง อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ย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  เดี๋ยววะ ไม่ใช่คนแน่นอนที่คนยิงโดนอยู่แล้ว เฮ้ยเห็นไฟอยู่นะ ไหนวะ มองไม่เห็น ฮึบ อยู่ไหน อยู่ตรงไหน อยู่ไหนวะ วิ่งมาทางไหนเนี่ย สร้างไฟวอลกันดีวะ ไฟวอล อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ อยู่ไหนเอ่ย โอ้ แกเน็ตไหน โอ้ยเย้ สุดยอด เป็นไงเล่า ร่วงไปเลยโอ้ยวงจะเข้ามาอยู่แล้ว <laughs> เกือบไปแล้วเกือบวงเกือบไม่ทันวงอยู่แล้วโอ้ยนิดเดียวดีนะได้ปืนนี้ช่วยไม่งั้นนะไม่รอดแน่เลย คราวนี้เล่นเจอคนนะครับไม่ได้เจอบอทโอ้โห เกือบแล้วอ่ะ เกือบโดนแล้วอ่ะฆ่าไปสิบสี่คิวอ่ะ โอ้ยกด subscribe ด้วยนะเข้าใจเปล่าบ๊ายบาย วู้